พี่แนนคะเล่นบนป้ายให้ดูหน่อยค่ะ พี่คะหนูชอบเวลาพี่เล่นบนป้ายมากค่ะ ได้เลยค่ะจัดให้วันนี้จะมาเล่นบนป้ายให้ดูแบบมั่นๆไปเลย ก่อนอื่นเลยเก็บปืนอะไรได้ก็ใช้ไปก่อนเนาะแกดูเหมือนว่าจะมีคนด้วยนะ เออพาราฟอลไงยิงไปเลยสิคะล่วงหนึ่งแบบมั่นๆเจ็บอยู่นะ แต่มีป้าข้างบ้านไงสอดส่องเก่งสารแน่เก่งพันยาไปก่อนแก เออไม่ได้ไม่ได้ ตัดมาตรงนี้ไวมากข้างล่างป้ายมีคนก็ยิงล้มไปเลยสิคะจริตการซุ่มยิงแม่ก็คือที่หนึ่ง number one นะน้อง ในขณะที่กำลังจะวิ่งข้ามสะพานเพื่อจะไปดีดขึ้นป้ายให้คนดูได้ดูมันก็มีคนมั่นแกอยู่ข้างหน้า อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็เปิดโดรนเช็คไปเลยสิคะ มาดูซิว่าโดรนจะชี้เป้าฉ่ำไปตรงไหน อ่าเจอแล้วแกเจอแล้วแกก็ปาดสวนกันฉ่ำแต่ว่าสู้ฟาร์มานไม่ได้หรอกค่ะฟาร์มานแม่ก็คือที่หนึ่งจะมายืนวัดกับฟาร์มานจุดจบก็เป็นแบบนี้แหละค่ะหนู แล้วประเด็นคือคนมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีสองตัวเห็นเสื้อเหลืองแวบๆเมื่อกี้นี้ป่ะฉันก็ตามขึ้นไปข้างบนเลยค่ะเออหาไม่เจอไงที่ไหนได้นางชุดเป็ดเหลืองมั่นโดนปาดล้มไปเลยสิคะหลบเก่งซ่อนเก่งแอบเก่งก็ต้องเจอแม่ค่ะเพราะฉันก็หาเก่งเหมือนกันแกเอออ่าหลังจากที่เราวิ่งมั่นไปทั่วก็ถึงเวลาแล้วค่ะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการขึ้นป้ายแก มาดูกันว่าบนป้ายเราจะได้กี่คิวตอนนี้ก็คืออีติมมันตั้งไอวอลแกงฉันแกแล้วฉันก็โดนคนมั่นยิงฉ่ำล้มฉ่ำฉันเลยวีนอีติมว่าอะไรเนี่ยมันจะมาตั้งแกงกันทำไมถ้าฉันคิดนะเจอค่ะแต่ดีที่นางยังมาชุบทันรอแม่เลยค่ะอีพวกข้างล่างกล้ามากกล้ามามั่นกล้ามายิงแม่หรอเออขอพันยาก่อนเดี๋ยวเจอเลยไหนคะอีตัวต้นเรื่องอยู่ไหนอีตัวที่ยิงฉันเป็นตัวต้นเรื่องอยู่ไหนเหมือนจะเจอแล้วแกนั้นไงก็ปาดสวนกันฉ่ำแต่ว่าสู้ฟาไม้ไม่ได้หรอกค่ะแม่บอกไปแล้วแต่ว่าฉันก็เจ็บอยู่นะเกือบขิดอ่ามีตัวกระโดดลงมาแต่ว่าก็ไม่รอดค่ะแล้วประเด็นคือวงมันอยู่บนป้ายพอดีแกแบบจึ้งๆไม่ต้องลงป้ายค่ะดักยิงคนมั่นแบบฉ่ำแบบจึ้งดูเหมือนว่าตรงปั๊มน้ำมันจะมีคนแต่ฉันตาไวไงเจอคนกระโดดลงมาก็เลยปาดล่วงกลางโคโนก็ไม่ทันหรอกค่ะแล้วก็ยิงอีกตัวไปเจ็บมากแต่นางหลบทันไงวิ่งมั่นแบบนั้นน่ะเกือบขิดนะเออแล้วก็ยิงล่วงไปอีกค่ะแบบมั่นๆอุ้ยจึ้งมากจากนั้นยังไม่พออีตัวข้างบนก็ไม่รอดเนื้อมือแม่ค่ะแล้วได้มงกุฎค่ะแมงมุมมีมงกุฎแล้วหนึ่งมงลงหัวแบบราชินีแห่งความมั่นน่ะเนาะแกเออยิงล้มขิดหมดตี้ยิงฉ่ำมากไม่รู้ได้กี่ตัวแล้วแกยิงแบบต่อเนื่องมากงงบอกไว้เลยว่าคลิปนี้พากไม่ทันจริงๆคือมันยิงต่อเนื่องเกินนี่แหละที่มาของคำว่ายิงแหลกไม่สนลูกใครสมกับที่มีมงอยู่บนหัวพูดยังไม่ทันขาดคำก็มีคนลงตรงโลโบอีกแล้วแกฉันก็เลยสโคบรออ่านี่ไม่รู้ใครยิงล้มไว้แต่ว่ามันมีอีกคนไงเออรอไปก่อนรอไปก่อนเดี๋ยวนางก็เผยตัวตนและในที่สุดก็เผยออกมาจริงๆค่ะล่วงไปอีกฉ่ำแล้วจังหวะนี้ใครจะต้านราชินีแห่งความมั่นได้ล่ะแก แล้วยังไม่หมดแค่นั้นใกล้ๆเหมือนมองเห็นคนก็เลยลอง scope เล่นๆมีจริงล่วงไปค่ะ scope เล่นๆก็ได้แกงงมาก เกมนี้ก็คือแมงมุมพิษพามาล้างบางคนมั่นเวอร์ฟ้าก็เกียมพร้อมทางหนีทีไล่ตั้งไปตูไปไหนก็ได้ไปที่โลโบแกจังหวะนี้มีคนก็เลยยิงล้มไปอีกหนึ่งแมตช์อุ้ยแกคิวฉ่ำมากงง ประเด็นคือมีกันอยู่สองตัวไงแต่ว่ายิงล้มแค่ตัวเดียวอ่าอีกข้างล่างมันอะไรอีกวะแกอีกข้างล่างคือจะสู้กับแม่ไงจังหวะเมื่อกี้คือฟ้านางกำลังจะลงไปชุบเพื่อนนะแต่ว่าโดนคนข้างล่างดักอีกข้างล่างเมื่อกี้มั่นไงด้วยความที่ฟ้านางก็ทิ้งทางหนีทีไล่ให้เราเนาะเราก็วาร์ปมาเลยค่ะแล้วมีคนอยู่แถวนี้พอดีฉันก็เลยปาดแต่โดนสวนฉ่ำโทก้อนสวนงงเปิดก่อนแต่ได้ปูดและนี่ก็คือจุดจบราชินีแห่งความมั่น